ร่วมกันนะครับถือเป็นการบริจาคทำบุญครับเข้ากองทุนศิริราชสู้ภัยโควิดนะครับ 7:39 น.พักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ บริษัทอสังหาริมทรัพย์ AP Thailand มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตทุกจุดหมายมีความหมายมากกว่าเดิม ปุ๋ยแพนตาโกรตราพ่อใหญ่สำริด ลามิน่าดิจิทัลฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
ดื่มนม UHT ที่มีสฟิงโกไมอิลิน เพราะทุกก้าวที่ออกไปไม่ใช่แค่การเล่นแต่คือการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เสริมเขาด้วย S26 Gold UHT สูตรเฉพาะที่มี
เผ็ดซีดซะให้เข็ดแม็กไก่กรอบรส spicy เผ็ดจัดจ้านที่แมคโดนัลล์
Twinkle Twinkle
ช่วยลูกรู้สึกผ่อนคลายหลับง่ายขึ้น ใหม่กับ Ultra Mild Relaxing Lavender ผสานเทคโนโลยี Dream Sense พร้อม Organic Lavender รู้สึกหอมผ่อนคลายจาก Baby Mine
กูรู้คนอ่ะร้อน
ร้อนแบบ ร้อนอะไร ร้อนแบบ จะร้อนไปไหน ร้อนร้อนร้อน
ได้เวลาสู้ร้อน
เสียงใครอ่ะ
เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยงจากสมุนไพร12 ชนิด ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็น
เช้าสดชื่นพร้อมลุยคันอีกแล้ว
สาเหตุเกิดจากรังแคต้อง Head and Shoulders สยบรังแคและความคัน หายคันความห่างก็หายไป Head and Shoulders มั่นใจ 100%
สวัสดีครับ ผมคริสโตเฟอร์เบญจกุลครับ เป็นหนึ่งในเหยื่อของคนที่เมาแล้วขับครับ อุบัติเหตุไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ มีทั้งเจ็บทั้งสูญเสียทั้งสองฝ่ายครับ ชีวิตผมต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียโอกาสหลายอย่าง เพียงเพราะคนเห็นแก่ตัวเพียงคนเดียวครับ
ไม่ใช่แค่พี่คริสนะครับแต่มีอีกหลายชีวิต
ที่ต้องทนอยู่กับฝันร้ายเพราะคนเมาแล้วขับ
ชีวิตคนเรา สั่งคัดและเล่นใหม่เหมือนในละครไม่ได้นะคะ
ขับขี่มีสติไม่ประมาท
ใส่ใจเพื่อนร่วมทาง
ก็ช่วยลดคราบน้ำตาได้แล้วค่ะ
ใช้อุบัติรักลดอุบัติร้าย ด้วยความปรารถนาดีจากเรา
มีความสุข สนุกกับชีวิต เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง ทับทิมเลือก Royal D ถ้าเป็นเครื่องดื่มเกลือแร่ต้อง Royal D
ตัวเองเอาน้ำจิ้มไก่ตาแม่ปานอมมาปะ
เอามาครับผม
ถ้วยอ่ะ
น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปแล้ว
ทำไมมันอร่อยขึ้น
เหมือนเดิมอะแค่เป็นแบบหลอด
ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ชิไปเล่นข้างนอกกัน ไปเถอะนะ
ยังไงก็ไม่ไป เพราะชิรู้ว่าไม่มีที่ไหนเย็นใจเท่าที่บ้าน Mitsubishi Heavy Duty มีแผ่นกรอง PM 2.5 เปิดได้ทั้งวันสุขภาพดีทั้งบ้าน
มองหาแอร์มองหาโอชิ
ดื่มตั้งแต่วันเลยหรือเนี่ย
เพราะว่าพี่ขออ่อนจริงหรือเปล่าพี่
อ้าวไม่รู้อะไรซะแล้ว อะไรกันเนี่ย เอ้า ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จับแก้ก็เท่ากับเพิ่มความเสี่ยงแล้วนะครับ ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมและกระทรวงสาธารณสุข
กลิ่นหอมที่ใช่จะเปลี่ยนคุณ ให้เป็นคนที่น่าประทับใจ อัปเกรดใหม่ดาวนี่น้ำหอมพรีเมียม ด้วยเทคโนโลยี Perfume Pearl เผยเสน่ห์แห่งความหอมสุดตราตรึงใจ หอมติดทนนาน
สนับสนุนโดย B1 หลอดไฟ LED สว่างนานไม่กลัวดับ QP มายองเนสสีราชา จี๊ดทุกจาน เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบารามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
7:44 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้กลุ่มก้อนวงการบันเทิงสักหน่อยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับล่าสุด